พาไปดูรถรุ่น m ิ X นะครับว่ามีแต่งอะไรกันบ้าง รุ่นนี้เป็นรุ่น Active นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย รุ่นนี้นะครับด้านบนจะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าจะติดสติกเกอร์ Emperor ครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านท้ายจะมีคาดเอวพร้อมกับชายบันได แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ แต่งสีท่อสวยๆกันไปเลย ส่วนภายในคันนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะ เดี๋ยว Pack พามาดูว่าแต่งอะไรเพิ่มไปบ้างนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นพรม 5D เนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเบาะหนังตัวนี้ก็คือไม่ใช่หนังแบบธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นเกรดแบบนิ่มเป็นพิเศษนะครับ ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆน้าอา สนใจรุ่นไหน ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคป4ประตูยกสูงก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ที่ Pack อีซูซุวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ